กรี๊ดอดีตคู่รักเพิ่งเลิกสร้างตำนานแฟนเก่าชวนกันแดนซ์ในคอนเสิร์ต ปิดฉากรัก เจ็ด ปีไปเป็นที่เรียบร้อย หลังถูกลือเลิกเงียบ ถูกจับตามองมานานระหว่างนักร้องสาวเสียงดี โฟร์-ศกลรัตน์ วรอุไร และธามไท แพลงศิลป์ โดยทั้งคู่ต่างเปิดใจถึงสาเหตุการเลิก ตัดสินใจด้วยกันว่าให้ทุกอย่างสิ้นสุดเพียงเท่านี้ ยังคุยและร่วมงานกันได้ อย่างล่าสุดคอนเสิร์ตใหญ่ คามิกาเซ่ปาร์ตี้ สองพันยี่สิบสอง ทั้งคู่ก็ต้องมาร่วมงานกัน มีโมเมนต์พาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นคอนเสิร์ตเพราะทั้งคู่ได้ชวนกันเต้นสุดมันบนเวที เพื่อนๆก็ต่างหลบทางให้ทั้งคู่ได้สนุก มีโมเมนต์แฟนเก่าชวนกันเต้น ให้แฟนคลับได้เห็น เรียกได้ว่าสร้างตำนานใหม่เลยก็ว่าได้ค่ะ ท่ามกลางโลกออนไลน์แห่แชร์โมเมนต์นี้ และเชียร์กลับมาคืนดีกัน ซึ่งก่อนหน้านี้สาวโฟร์ได้เปิดใจไปแล้วว่าไม่มีทางกลับมาคบกัน เพราะตอนที่คุยกันทิ้งระยะเวลาคิดว่าจะ return แต่กลับต่างคนต่างใช้ชีวิตกันไปแล้ว ก็อยู่กันได้แล้ว เลยไม่มี return แน่นอน